ครับคืนนี้พักที่ สบายดี แมนชั่นแอนด์โฮเทล นี่มีระเบียงแค่นี้ครับ มีที่ตาก เสื้อผ้าไว้ตรงนี้ แห้งแล้ว แห้งแล้ว อาบน้ำมันก็ซักไปด้วย ชุดเอามาแค่3 ชุดก็พอ ทุกอย่าง3ก๊อปปี้ ประตูทางเข้าห้อง 9105 จะเอาไปทำเป็นบ้านเปิดเข้ามา ก็เป็นห้องนอน เตียงนอนอยู่ตรงนี้ เอาไปทำบ้านนี่นะ เนี่ย ตรงนี้มันมีที่หลบ แอร์อยู่ตรงนี้ แอร์อยู่ตรงประตู ตรงนี้ก็เป็น ที่เก็บผ้าห่มเก็บอะไรก็ได้ นี่เก็บเสื้อผ้าตรงนี้พอแล้ว ทั้งตัวไม่ต้องมีอะไรมากเนี่ยไม่ใช่เนี่ย เก็บรองเท้าเก็บอะไร สองชั้น สองชั้น ง่ายๆนี่ มีซิงค์ ทำกับข้าวนิดๆหน่อยๆนี่ มีกามีซิงค์น้ำกำลังเก็บของได้ น่าจะเอาไปเป็นบ้านได้ <laughs> เป็นรีสอร์ทเป็นอะไรว่าไป ตู้เย็นวางอยู่หน้าห้องน้ำ ก็ไปเปิดเป็นห้องน้ำ อาจจะเป็น เอาให้ช่างดู <laughs> ให้ช่างดูช่างอะไรแบบนี้นะ ช่างที่ผมว่า ช่างคนเดียวแกก็ค่อยทำไปฝีมือดีนะเฮีย อันนั้นมีอ่างน้ำ อาบไม่ได้มีฝักบัว เข้าไปใน เนี่ย โอ้สุดยอดแล้วไม่ต้องอะไรมากมายยิ่งทำหลังใหญ่ยิ่งมีที่เก็บของเยอะ ดูซิงค์ล้างหน้า ไม่มีเสานะ แทงมาจากข้างฝาสองข้างนะ นี่ห้องน้ำเป็นไม่ได้บ้านเราก็ไม่ต้องมีชักโครกหรอก มีหัวสูงๆขึ้นมาก็ลาดเอาก็ได้ อันนี้ไม่มีเสาตรงนั้นนะ ตรงนี้ เป็น กระจก มันเล่นลายกระจกตรงนี้มันต้องเอาแสงจากข้างนอกจะใส่ก็ใส่ไม่ได้ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ กระจกอยู่บานนึง เนี่ยภาพนี้ชอบมาก ผมว่าเป็นเสาไทยใหญ่เสา อะไรทางเหนือที่เขา ชอบ
สวยยังอาจจะว่าของเขา ชนบทละมั้ง country local อยู่อะไร
อืม
เป็นไปได้
พูดถึงว่ามันเนาะ มันน่าจะโอเคนะหมายถึงว่า
อาจจะตอนนี้โอเคแล้วมั้งเพราะเราไปเมื่อเกือบ10 ปีแล้ว
อืม
ของเขาอะการพัฒนาของเขามากกว่าเราเหมือนของเขามีกระเช้า
โอ้
มีเคเบิล
อืมอืม
เราอะ อะไรอะไรก็ต่อต้านอะไรก็ต่อต้านกันค่ะมันก็ไม่เจริญเหมือนกัน เจอกันใหม่ค่ะ
ครับ อ่า สบายดี เออ เออสบายดีแมนชั่นแอนด์โฮเทลนะครับ ที่นี่ตอนเช้าเราเดินทางนะครับ ออกจาก ตัวนี้ก็อยู่ใกล้ๆลันตานะ โอเค ไปวินดี้ นี่ของฝากจากทะเลนะโอ้ โมบายลอย ขึ้นสวยนะ เออ นะ ลองดูนะครับตรงเนี้ย สวยงามโอ้มีแต่ฝรั่งนะ ไม่มีแอปเปิลเลยมีแต่ฝรั่งนะ มีแต่ฝรั่งฝรั่งมากินเมืองไทยไปหมดแล้ว คนไทยไปไหนหมดมาเที่ยวเลย วันนี้ก็อ่าวนะครับ อ่าว เขากวางหรืออะไรสักอย่างนะเฮียนะแนะนำมานะพี่อุดมแซ่ตันนะครับ เป็นอาจารย์ที่นี่เป็นเพื่อนผมนะครับ โอ้คอกวางครับ คอกวาง ไปดูคอกวางนิดหนึ่ง แวบดูคอกวางคอกวางเป็นบีชกับบินบีช โนบีชคอกวางครับโอ้ เป็นอ่าวไปโน่นนะครับ คอกวางเดี๋ยวขับเข้าไปข้างในได้นะโอเคครับ ตรงนี้อ่าว เป็นอ่าวเนาะ อ่าวคอกวางนะ ประภาคารกันเรือชนนะ ที่อ่าวคอกวางแห่งนี้นะครับ หรือเกาะลันตาแห่งนี้นะ จะเป็นพีคสุดช่วงคนมาเที่ยวเยอะนะครับจะเป็นช่วงธันวามกรา กุมภานะ โอ้ที่พักนี่มันขยายต่อไม่ได้นะครับ ที่พักขยายต่อไม่ได้ เยอะครับ สัตว์ทะเลปูทะเลดินเป็นอย่างนี้น่าจะสวยนะ แล้วปูเปิดน่าจะเยอะมาหมดเลย เกาะอันดามันทะเลอันดามันไม่ใช่เกาะนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวจะลองเข้าไปดูนะ เป็นยังไงบ้าง โอ้สวยงามครับสวยงาม ชีวิตต้องเที่ยวครับ โอ้นี่ beach beach โอ้ beach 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 โอ้ my god สวยงามฮะ มันยื่นออกมานะ ยื่นออกมาอย่างเงี้ย ครับดูไปยาวๆซ้ายมือก็ beach ขวามือก็ beach ครับโอ้ อาวานี่พลัสเกาะลันตาคอกวางบีชรีสอร์ทนะครับ ซ้ายมือ เป็นเอกชนนะเอกชนเราไม่เข้าครับ <laughs> เอกชนเข้าไปเสียตังค์ครับพี่น้อง มาไป <coughs> ต้นกงกลาง อาหารทะเลคงเยอะครับแถวนี้ มาให้สุดขุดให้ถึงโคโค่ โคโค่นัท โคโค่บีชประมาณนั้น นะมาให้สุด แล้วก็หาอะไรครับ เดี๋ยวเขาหาอะไร เขาหาอะไรแนะนำอะไร สุดทางครับ สุดทางรักที่โคโค่บีช ที่คอกวางแห่งนี้นะครับเขาหาอะไรไม่รู้ โน่นสุดตาครับ นะ <coughs> มาครับช่วง high season นะ หาดหินงามนะตอนนี้หาดหินงาม มันไปสุดไหนก็ไม่รู้ นะไปวกมีเวลามากกว่านี้ค่อยว่ากัน นะ ไปเนี่ย สวย เรามาดู เส้นทางต้นกล้วยต้นอะไรโอ้เขาปลูกไว้ดีนะฮะ สวนมะพร้าว เขาถ่ายอยู่ เอาเชือกมา ขวาง ก็ดีนะ เป็นลูกระนาดที่ซอฟที่สุดนะ หมู่บ้านชาวประมงนะ อันนี้หอยอะไรอ่ะ
หอยดาวค่ะ
หอยดาว โอ้หอยดาวครับเนี่ยดูเห็นไหม เขาไปทำยังไงกินนะพี่
ต้มค่ะ
ไปต้มเหรอ
ต้มแล้วก็เอาเนื้อมันยำ
แล้วรสชาติมันเป็นยังไง
หวานเหมือนเนื้อปลาหมึกนั่นแหละค่ะ
เหรอ เอาไปต้มเหรอ แล้วมันจะกินยังไงอ่ะมันต้องเอาอะไรจิ้มไหม
เราต้องแช่
ฮะ
เราต้องแช่น้ำทะเลนี่มัน
อ่ะ
จะเดินพอมันเดินแล้วก็แบ่งล้างล้างล้างทีนี้เราก็ต้ม
เออ ไม่เวลาเราจะกินแช่
ไม่มันก็ออกไอ้นี่ไอ้ฝาตรงฝามันนี่มันก็หลุดออก
ก็เหมือนหอยขมทั่วไปเออแล้วก็เอาไม้จิ้มเอา
ค่ะ ค่ะ
อืม ลูกโตแค่ไหนอะถ้ามันโตเท่านิ้วมือเท่ามือ
แค่นี้เลยค่ะ
อืมหอยดาว
ตัวเล็กๆมันอยู่แค่นี้นี่
อือฮะ
หาดตื้นๆนี่
หอยดาวแล้วยืดๆนี่คืออะไร
เมือกเมือกมันแค่นั้น
เมือกมันว้าว เป็นเมือกนะเออหอยดาวแล้วกินเยอะๆมันจะเสียหายอะไรไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เป็นเจ็บไม่เป็นนะอะไรนะอืม
ไม่เป็นไม่เป็นค่ะ
อือฮะ
อร่อยนะเหมือนเนื้อกุ้งเนื้อปูเลยแหละ
อืม เหรอผมไม่มีที่ทำนะขอบคุณมากโอ้อยากจะลองชิมดู ไม่มีที่ทำขอบคุณมากพี่ชื่ออะไรนะ
นะ
พี่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อหนูค่ะ
ชื่อเล่น ชื่อ
หนู
ชื่อเล่นพี่หนูนะเออ
ค่ะ ค่ะ
ดีอยู่ใกล้ทะเลหากินง่ายนะพี่เนาะ
ค่ะ
โอ
อยู่อีสานนู่นแหละ
้ โอ้ผมก็อีสานนี่อยู่สกลนครเนี่ยอยู่ไส
จะอยู่ดอนอยู่เมื่อ
อุดรใกล้ๆกันเดี๋ยวอันน่ะมันนอกจากหอยดาวแล้วมีหอยอย่างเนี่ย
มีหอยลิ้นหอยลิ้นหอยตางัว
เออหลายอย่างโอ้ยมันบ่คือบ้านเฮานะดีมันมาหากินทางนี้เนาะ
แซ่บเนื้อมันแซ่บ
เออ
มันหวาน
ขับรถเที่ยวเล่น
มาได้สี่ห้ามื้อนี่ล่ะยังมาหาลูกสาวลูกสาวมามีครอบครัวอยู่ที่
เออดีดี อัพครอบครัวให้ใหญ่ขึ้นขยาย
จ้ะ
มัน <laughs> หอยดาว คนอุดรเนี่ยผมนึกว่าเออมาลูกสาวมาได้ครอบครัวอยู่นี่
นะตามนี่เหรอคะ
<laughs> เอาไปลวกกินเหมือนกับหอยขมบ้านเราอ่ะ อือฮึ พี่หนูพี่หนู อืมเอาสารสมใส่
จ้ะ
มันจะเด้งออกมาบ่
มันจะไตออกมา ไตออกมาเลย
เออ เออเออเออ
น้ำสารสมสารสมลงไปหามันมันจะไตออกมาเลย
เออมันย่านสันสม
เขาก็จับเอาเลย
ย่านสันสมก็คือเดี๋ยวกับอัน แมงกะพรุนเนาะ
แม่ก็พูดมาจับ
แมง แมงกะพรุนมันก็ย่านสันสม <laughs> ผิดมัน
ตัว ตัวนึงอยู่นี่นะมันลอยขึ้นมา
อืม
ไอ้นั่นคือ ข้างเหนือค่ะนะว่าที่ ไกลๆที่เขาจะจับใส่เรือเยอะๆนั่นนะ แมงกะพรุนนั่นน่ะมีตัว
อ๋อเข้าไปขาย ที่เราเจอน่ะนะ โอ้
ไอ้ตรงนั้นมันก็จะสวยพอน้ำลงจริงๆสวยหมู่บ้านเนี่ยมาก
เออ อ่าวกวางนี่ที่คนมาเที่ยวเยอะดูคนเดิน ดูคนเดินนะ โอ้ มันจมไหม <laughs> โอ้ยฝั่งนี้สวยนะ โอ้สวยสวยพี่ อ่าวคอกวาง <laughs> คอกวางนะ เออ มีเก็บขยะด้วยเหรอนั่นน่ะ เออหรือเก็บ เออ สวยสวยสวย ขับดู <laughs> บริการเรือเหรอพี่ เออเขาคิดยังไงครับบริการ
มันก็1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาทไปถึงไหนอ่ะ
แล้วแต่โปรแกรมมันมีเกาะห้าเกาะรอกแล้วก็สี่เกาะ
อ๋อ1,000 กว่าบาทไป ซื้อทริปทัวร์เนาะเป็นทัวร์ กี่เกาะเฮ้ย กี่เกาะนะ
มันมีโปรแกรมสี่เกาะ
สี่เกาะ
แล้วก็โปรแกรมเกาะห้าเกาะรอกอีกหนึ่งโปรแกรม
โอ้ โอ
แล้วก็
้
มีเกาะพีพีด้วย
เกาะพีพีด้วย1,000 บาทเนี่ยนะ
พันกว่าพันกว่า
1,000 กว่าเออใช้เวลานานแค่ไหนทุกเกาะนี่
ทั้งวันครับ
โอ
ประมาณ
้
ไปสี่
ไป3 โมงครึ่ง 4 โมงเย็น ออกจากนี่ก็ประมาณ9 โมงเช้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษทีวันหนึ่งอ๋อเริ่มที่นี่กี่โมงนะ
เรือออกจากเนี่ยก็เวลาประมาณนี้ประมาณ9 โมง
9 โมง สปีดโบ๊ทนี่นะ
ครับ
1,000 กว่าบาท 1,000 กว่าบาทถ้าไปทุกเกาะอย่างที่พูดมาเมื่อกี้นี่คือ1,000 กว่าบาทพันกว่าเท่าไหร่เนาะ
มันมี
แล้วแต่โปรแกรมครับ
แล้วจบเกม
สามโปรแกรมอยู่ มีพีพีหนึ่งโปรแกรมแล้วก็
อืม เอาโปรแกรมครบทุกเกาะเลยเนี่ย
โปรแกรมมันจะเป็น ฝั่งนี้จะเป็นเกาะห้าแล้วก็เกาะรอกอันคือหนึ่งโปรแกรม
อืม
แล้วก็สี่เกาะมีเกาะมุกเกาะกระดานเกาะเชือกเกาะไหงนั่นคือหนึ่งโปรแกรมแล้วก็พีพีเกาะเดียวแล้วก็หนึ่งโปรแกรม
โอ้พวกพี่ใกล้สุดเนาะ
นั่นคือสามโปรแกรม
อ๋อสามโปรแกรม
ครับ วันหนึ่งเราเลือกได้หนึ่งโปรแกรมอะไรเงี้ย
โอ้อยากได้หนึ่งโปรแกรมครบทุกเกาะไม่มีนะ
อันนั้นเหมาอย่างเดียว
เพิ่ม เพิ่มตังค์ไว้ก็ว่าไป เหมาอย่างเดียวก็คูณร้อยเลยมั้งเนี่ย
รถก็ต้องขึ้นหมื่นแล้ว
<laughs> เออ
เออ
โอเค โอเคเดี๋ยวถาม
ไม่ได้ก็เจ็บอีนเขารถเรม
อ่าฮะ เดี๋ยวถามพี่ดูก่อน น่าสน เกาะไหนสวยสวยสุดเอ้า
นะ
เกาะที่สวยที่สุด
มันก็
เกาะพี่
มัน พีพีก็มันสวยอีกแบบ แบบหนึ่งก็ ขอห้าขอรอบก็อีกแบบหนึ่ง
เออ เดี๋ยวลืมไป ทะเลแหวกมันเกาะเลย
ในนั้นสี่เกาะ สี่เกาะอ่าวนางครับ
อ่าวนาง
อันนี้อยู่ในของเราด้วย
ไม่มี
ไม่มี
ต้องลงเรือที่อ่าวนาง
อ๋ออ่าวนางโอ้อันนั้นมันไก่ทับ หม้อ
ไอ้
กอไก่กอไก่กอตะหม้อคนละที่เนาะอืมอืมโอเคโอเค
มันลงเรือที่อ่าวนาง
อ๋อครับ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 อืมอ่าวนางอันนี้อ่าวคอกวางคนละที่
จา
ก็
กรจาเนาะ
อืม โอเคได้คุยกับพี่ก่อนนะ จะลงเรือหรือจะไปต่อ <laughs> โอ้ ครับพี่โอ้ดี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 เดี๋ยวเอาไปดู <laughs>
ผมมาเปิดเก้าปี ตอนนั้นแรงล้มตีลงไม่เอา
ขอกวาง สามทริป <laughs> สามทริป เลือกได้เหมือนกัน <laughs> ไปเฮียเดิน
จำไหม
ใช้เวลาเป็นวันนะนั่นนะ <laughs> ใช้เวลาเป็นวัน <laughs> โอเคเก็บ
2 วันประมาณ2 วันอย่างน้อย
ใช่ใช่แล้วมาเป็นจุดนี่เห็นนะ นะ ไป ยังไง ทวินบีช พื้นที่นี้ยังเป็นพื้นที่ ธุรกิจ โอ้ โหสเก็ตบอร์ด skateboard girl skateboard boy เราไปเส้นทาง ลัดตามที่พี่เขาบอกนะ ออกมารอบเกาะได้เลยพี่ก็บอก ไม่ต้องย้อนกลับที่เดิมก็ได้นะมีเซเว่นนะ เป็นที่ส่วนบุคคลอะไรก็ว่าไปนะ ส่วนบุคคลก็ต้องมีทางเดินนะว่านะ เคดา Hotel เนี่ย Cicada Hotel Cicada คือจักจั่นนะ หาดคอกว้างตรงนี้จะเป็นทางตันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ถ้าเป็นทางตันแล้วก็ไม่ไป ทางลงหาดนะครับ ตรงนี้เป็นทางลงหาด ทางลงหาดโอเคโอ้ยหาดสวยนะ ทางลงหาดสวยครับ ฮัลโหล <laughs> เออเป็นในแนวเอาหาดส่วนตัวของโรงแรมนะเออ ก็ดีนะพูดถึงว่า แต่ว่า ก็พอธุรกิจมา ก็ทำให้ สิ่งก่อสร้าง ขึ้นมานะ ก็มี เป็นเรื่องปกตินะ ตอนนี้ถนนรอบเกาะนะไม่ต้องกลับไปทางเดิม อันนี้เป็นถนนใหญ่ละ ตีดิมติมติมตีดิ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 มตีดิมติมติมตีดิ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 ม ติมติมติมตีดิมตีดิมข้อดีของมอเตอร์ไซค์เราเนี่ยมันก็อย่างนี้แหละ อยากกินข้าวก่อน หาที่จอดรถร่มๆนะกินข้าวได้เฮียนะ
ที่ตอนนี้มากกว่าใช่ไหม
ได้ไป จอดไหนดีที่มันร่มนะ ฮะโอเค ได้ไหม โอ้โหค่ายมวย <laughs> ค่ายมวย อย่าล่วงเหมือนเมื่อวานนะลูกเอ้ยพ่อไม่มีที่ นั่นนะ ดูค่ายมวย Saturday night Saturday night ซ้อมมวย โอ้โห นี่ที่เกาะลันตา โอ้คอหักนี่ที่ลันตามวยไทยนะ <laughs> ลันตามวยไทย ออกมาจากหาด คอกวางนะใกล้ๆ ที่พักเรา ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์หรือกดยกนิ้วโป้ง กดแชร์เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆของท่านนะครับ และกด Subscribe หรือติดตาม พร้อมกับกดสั่นกระดิ่ง เพื่อแจ้งให้ท่านทราบเมื่อวินดี้มีคลิปใหม่ ขอบคุณมากครับ